สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมแว่นแว่นมาโรแมนครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดดอนทองจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะวันนี้มีกิจกรรมนะครับชวนน้องท่องพุทธวจนะนะครับวันนี้กิจกรรมจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปชมภาพบรรยากาศกันดูครับ อยู่กับน้องๆกับโครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะนะครับวันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของน้องกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับท่องพระสูตรเป็นไงกันบ้างเอ่ย
ก็สนุกสนานกับการท่องพระสูตรค่ะ
สนุกสนานแล้วคนนี้แหละครับ
อ่าก็สนุกสนานครับ แล้วก็ได้ความรู้ที่พระพุทธเจ้าได้ไว้ครับ
ท่องกันได้กี่พระสูตรแล้วน้องคนนี้ได้กี่พระสูตรแล้ว
ได้สามพระสูตรค่ะ
ได้สามพระสูตรแล้วน้องล่ะครับ
ได้สามพระสูตรค่ะ
สามพระสูตร
สี่พระสูตรครับ
สี่ครับ
ได้รู้ความหมายของการท่องพระสูตรว่าบทแต่ละบทมันมีความหมายว่าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในปัญญาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยปัญญา
ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนวัดดอนทองเนี่ยคุณครูก็มีความรู้สึกว่าการที่เด็กเข้าโครงการนี้จะทำให้เด็กมีความรักต่อบิดามารดาต่อตัวเองแล้วก็ต่อผู้อื่นเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีทางศูนย์จึงสนับสนุนให้เด็กทำโครงการนี้
เกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มี
คือถ้าจะให้พูดลำดับแรกเลยเนี่ยเอ่อจะบอกว่าครั้งแรกที่เห็นเนี่ยก็คือมองดูแล้วว่ามันยากสำหรับเด็กอนุบาลตอนนั้นคิดอย่างนั้นนะคะแต่ทีนี้ก็เอ่อมองดูเด็กเด็กประถมเนี่ยเขาท่องกันก็เลยลองทดลองเอามาให้เด็กอนุบาลลองท่องดูบ้างก็เพิ่งจะทดลองได้สองสัปดาห์เขาก็พอที่จะท่องได้แล้วก็เหมือนกับว่ามีสมาธินิ่งขึ้นค่ะ
มาตนเป็นสรณะ
จริงๆแล้วที่อาจจะให้ท่องก็คือจะมีสี่พระสูตรในตอนนี้ แต่เด็กที่ท่องได้ไปแล้วก็ประมาณสามพระสูตรค่ะ สูตรที่หนึ่งก็คือ อ่าการทดแทนคุณบิดามารดา พระสูตรที่สองที่เด็กท่องไปก็คือในเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติ ก็จะได้ ในเรื่องของการฝึกสมาธิ การมีระเบียบวินัยในตนเองค่ะ
ข้างในนะ
ว่าทำไมถึงนำมาใช้ที่โรงเรียน ก็เนื่องจากปัจจุบันเด็กๆของเราเนี่ยขาดความมีสมาธิมีปัจจัยแทรกซ้อนของเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ควรจะนำมาปลูกฝังให้กับเยาวชน ซึ่งเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ ที่กำลังจะเติบโตให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าค่ะ
นะครับก่อนจากกันขอขอบคุณคณาจารย์โรงเรียนวัดดอนทองจังหวัดฉะเชิงเทราและขอขอบคุณผู้สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้กับโครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะครับ